สวัสดีค่ะ วันนี้พี่บุตรจะพามาชมบ้านพันธุ์พฤกษานะคะ อยู่ไม่ไกลจากถนนแพรกษานะคะ หมู่บ้านพันธุ์พฤกษานี้อยู่ในแพรกษาซอยเจ็ดนะคะ อยู่ใกล้กับตลาดแพรกษามากๆเลยค่ะ ไปชมในบ้านกันดีกว่านะคะ บ้านหลังนี้เนื้อที่ สิบหกจุดหก ตารางวานะคะ ถือว่าเป็นพื้นที่กว้างทีเดียวค่ะ ภายในบ้านเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ โซนด้านหน้าก็ต่อเติมเรียบร้อยนะคะ เป็นลานจอดรถ ภายในได้หนึ่งคันนะคะ ด้านข้างก็กั้นเป็นสัดส่วนนะคะ เป็นส่วนตัวมาก ตกแต่งด้วยระแนง สวยงามด้วยค่ะ ส่วนมุมนี้ก็จะมีปั้มน้ำฮิตาชินะคะ แถมให้เลย แล้วก็มีแท้งเก็บน้ำ ห้าร้อย ลิตรนะคะ พาไปดูภายในบ้านกันค่ะ ส่วนเลขที่บ้านหลังนี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะ เลขดีมาก เลขที่ สองแปดสองทับแปด นะคะ แปด เป็นคู่เงินดูดซับด้วยนะคะ ไปดูภายในกันต่อเลยค่ะ ภายในบ้านก็กว้างมากนะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆนะคะ ใครกำลังมองหาบ้านโซนแพรกษาอยู่หลังนี้เหมาะเลยนะคะ พี่บุตรแนะนำหลังนี้เลยนะคะ ส่วนหลังบ้านก็ต่อเติมเป็นห้องครัวเรียบร้อยแล้วนะคะ มีเคาน์เตอร์ครัว และก็มีพัดลมดูดอากาศให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ด้านหลังเลยนะคะ ห้องน้ำก็สะอาดน่าอยู่มาก ที่สำคัญนะคะ บ้านหลังนี้ถูกมากนะคะ ยังไม่ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านด้วยซ้ำนะคะ เพียงราคา หนึ่งจุดสี่ เท่านั้นนะคะ สนใจบ้านหลังนี้นัดชมได้กับพี่บุตรหรือทีมงาน Get Life ได้ทุกท่านนะคะ แอบกระซิบนะคะ บ้านหลังนี้ ถ้าเครดิตดีอาจจะมีเงินทอนนะคะ เดี๋ยวไปดูโซนบนบ้านกันต่อเลยนะคะ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนด้านหน้านะคะ มีระเบียงเล็กๆอยู่ด้านหน้าค่ะ ที่สำคัญห้องนี้ก็กว้างน่าอยู่เหมือนกันนะคะ และก็ยังแถมแอร์อีกหนึ่งตัวด้วยนะคะ ห้องข้างหน้า ย้ายเข้ามาอยู่ไม่ต้องติดตั้งแอร์ใหม่ค่ะไหนคะบ้านน่าอยู่มาก ส่วนห้องด้านหลังลมเย็นสบายไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะคะ ไปดูห้องข้างหลังค่ะ ห้องข้างหลังตรงระเบียงนี่นะคะ ไม่ชนกับใครนะคะ เป็นที่โล่งด้วยนะคะ มีลมโกกแรงๆเลยค่ะ บรรยากาศข้างหลังบ้านลมแรงน่าอยู่เย็นสบายเลยค่ะ ไม่ต้องเปิดแอร์ด้วย แต่เราก็มีแอร์แถมด้วยนะคะ สองห้องนอนค่ะ แถมแอร์ทั้งสองเครื่องเลย ที่สำคัญทำเลหลังนี้อยู่ใกล้ตลาดแพรกษานะคะ ใครเป็นแม่ค้าแถวแพรกษาหรือทำงานย่านนิคมบางปูนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมดูได้นะคะ นี่นะคะเดินทางจาก หน้าบ้านเลยนะคะ ออกไปถึงถนนแพรกษา แค่ห้านาทีเองนะคะ เหมาะมากสำหรับคนทำงานในย่านนี้นะคะ